เดี๋ยวจะบอกหายใจเลยนี่ เอาเบอร์อาจารย์มา จะได้การเป็นการแก้ปัญหา เคลื่อนมันจะได้น้องจะได้รับประโยชน์ไปเลย ของน้องกลุ่มพยาบาลนี่ติดขัดเรื่องอะไรเนาะครับถึงต้อง สามคนเลยเหรอนาราหมดเลยเหรอ กินน้ำชาอยู่เลย เนี่ยใกล้กันละ เดี๋ยวควบคู่ยื่นกู้ประมาณเดือนสิงหา พอดีสอบถามมาในระบบก็บอกว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาอนุมัตินะครับ แต่ตอนไม่อ่ะแบนเลยรู้ ไม่อ่ะแบนเลยรู้ รีบโทรแจ้งเนาะตามเบอร์โทรน้องเนี่ยน้องแกนนำเนี่ยเดี๋ยว ก็เดี๋ยวดำเนินการให้ ได้แต่เป็น
ค่ะ ปัญหาของหนูนะคะ ก็คือคุณพ่อทำงานคนเดียวค่ะ แล้วก็ หาเงินมาใช้จ่ายไม่ทันค่ะ อีกอย่างก็ต้องรอกองทุน แต่ว่ากองทุนก็ยังไม่อนุมัติสักทีอะค่ะ มันก็ทำให้แบบว่าคุณพ่อทำงานหนักกว่าเดิม แล้วก็ส่งเสียหนูเรียนกว่าจะได้ แต่ละบาทมันก็หายากค่ะ ก็เลยอยากให้ท่านผู้ว่าแล้วก็ทางกองทุนช่วยเหลือด้วยนะคะ
ตอนนี้เราใช้จ่ายทุกวันเป็นยังไงบ้างครับ มีไหมครับ
ก็พอมีใช้ค่ะ แต่มันก็ไม่เพียงพอสำหรับที่จะใช้ในแต่ละวันบางครั้งค่ะ ก็อาจจะแบบอดมื้อกินมื้อบ้างค่ะ
อยากฝากถึงผู้เกี่ยวข้องยังไงครับ
ก็อยากให้ผู้เกี่ยวข้องนะคะ ช่วยพิจารณา แล้วก็พวกหนูก็เพิ่งยื่นกู้เป็นครั้งแรก ไม่มีปัญหา ไม่ติดปัญหาอะไร แต่ทำไมพวกหนูยังต้องรอ พอสอบถามไปก็บอกว่า รออย่างเดียว พวกหนูต้องรอไปถึงไหนเหรอคะ ถึงจะแบบว่าอนุมัติพวกหนูค่ะ ทำไมต้องให้เขาพูดล่ะเห็นไหมล่ะ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ร้องทำไม เดี๋ยวมันก็ได้ ไม่ต้องร้องหรอกฮึบฮึบ เออเดี๋ยวเดี๋ยวร้องแข่งกัน
ค่ะตอนแรกนะคะหนูมีความฝันที่อยากเป็นพยาบาลค่ะแต่ว่าหนูสอบที่อื่นไม่ได้ค่ะหนูก็เลยลงมาสอบที่นี่ค่ะและที่นี่เปิดโอกาสและยื่นโอกาสให้กับหนูพวกหนูก็เลยติดที่มาเรียนที่นี่ค่ะหนูก็เลยหวังในส่วนของกองทุนค่ะเพราะว่า อ่าจากบ้านหนูมาที่นี่หนูมาไกลมากค่ะหนูมาจากปัตตานีค่ะแล้วมีเพื่อนที่มาจากนราธิวาสกับยะลาค่ะซึ่งก็คือไกลมากเหมือนกันค่ะหนูเดินทางมาเป็นพันโลนะคะแต่ว่าหนูก็หวังที่จะได้เงินทุนในส่วนของการกู้ยืมกองทุนกยศค่ะแต่ว่ายังไม่อนุมัติให้หนูสักทีแล้วพวกหนูก็คือเป็นผู้กู้รายใหม่ที่เพิ่งกู้ค่ะหนูไม่หนูไม่ได้ทำผิดอะไรเลยเกี่ยวกับกยศแล้วหนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหนูถึงไม่ได้เงินในส่วนที่หนูควรได้ค่ะ
อืม ถ้าถ้าเกิดไม่ได้ทุนอย่างนี้ครับ
ค่ะก็น่าจะไม่ได้เรียนต่อแล้วค่ะเพราะว่าค่าเทอมไม่ใช่ถูกๆค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือหนูมีโอกาสที่มาเรียนแล้วแต่ว่าเหมือนกับ ถ้าไม่ได้เงินกองทุนกยศอะค่ะเหมือนเป็นการตัดโอกาสของพวกหนูทั้งสี่คนไปเลยค่ะหนูก็อาจจะไม่ได้เรียนต่อแล้วค่ะ